เจ๊ติ๋มมุมน้ำเงินครับมาชกกันต่อครับ ยกที่สามครับ ยังเป็นฝ่ายขยับเข้าหาครับวางแข้งทักทายเลยครับมีโต้ครับน้องเดียเอาแล้วครับตอนนี้
เอาละยกที่สามแล้ว
เริ่ม ที่จะเห็นอะไรอะไรบางอย่างแล้วครับความมันอาวุธต่างๆ
เออกินไปแล้ว ไม่ใช่แล้วกินไปเลย
เข้าปล้ำแล้วครับ
เออ
น้องเดีย กรรมการนาคินต้องแยกออกมาก่อน
ตีขึ้นตีแล้วก็อัดลง แล้วก็ตีตี
นี่ครับเดินเข้าหาครับอายารา
ตีซ้ำ
จับได้โอ้โหแม่บิดมา
ส่งให้แม่อีกแล้ว
วัดกันที่ องศาการตีครับ
ครับ
ใครองศาดีกว่าก็มีโอกาสที่จะเข้าทำได้ดีกว่าครับ
นี่แหละครับเข่ากับเข่าตอนนี้ แม่ดูครับการ
อีกทีนึงเออนะ
ใช้แท็กติกบางอย่างครับการไล่แขนการแต่งตัว
เออนะเออนะ
เออ เอ
เตะเข้าไป
เออ
อลูกนี้เออ
โอ้โห
ลูกนี้จะแจ้งแล้ว
เอาละครับออกมาสู้กันกลางเวทีกันใหม่ครับ
เข้าเต็ม
อา
เอาละ
เต็ม
ยารา
ยาย
เลย
ยังเป็นฝ่ายเดิน
เอาละ
ยกที่สามแล้วครับอย่าสงวนไว้
อืม
เฮ้ย
อ้าวแม่มีเกี่ยวเชือกครับอย่างนี้
คู่แรกอันนี้ก็สถานการณ์ต้องบอกว่าพลิกเลยนะคู่แรกเนี่ย
ก็ ผลการให้คะแนนของคู่แรกนะครับก็เป็นทางด้านของสำลีทองโตโยต้าระยองครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนสิทธิชัยสิปานนท์ด้วยคะแนน สี่สิบเก้าต่อสี่สิบแปด ทั้งสามเสียงเลยครับ
โอ้โห ต้องบอกว่าสูสีคู่ขี้สู้กันวินาที
อืมเอ้ย โอ
เฮ้ยโอ้โห
สุด้ท้ายครับ
ครับแม่แต่ตอนนี้ครับคู่นี้ก็มีความมันไม่แพ้กันครับกุมารดำ
ลูกนี้สิ
เอามีศอกครับ โอ้โหแต่จังหวะนี้เหลี่ยมแกดีครับ
เออ
องศาดีกว่าอายาราตีได้
เออ
อ้าวอ้าวพลิกไปยังไงโอ้ยดี
เออ
นี
ครับยังไม่ถึง
่
เฮ้ยเออ
โอ้โหอายาลารีบ คว้าเลยครับตอนนี้ตั้งกำแพงแล้วครับทางด้านของน้องเดีย
ขึ้นมาขึ้นขึ้นลอยขึ้นมา
แม่เตะพลาดครับจังหวะนี้
เอาแล้ว
สับมือชกต่อครับกรรมการนาคิน แต่ก็ยังไม่เข้านะแกใจเย็นเหลือเกินครับน้องเดียสอบางพลุ
ครับ
อันนี้ยกที่สามแล้วครับ
สบายเลยนะ
อย่าดูกันนานครับ
เหนื่อยแล้วน่ะมันเหนื่อย
ชีวิตจริงพอเพียงได้ครับแต่ชีวิตบนสังเวียนอย่าพอเพียงครับโดยเฉพาะอาวุธ
แม่โดนแล้วต้องเอาคืน
อ่า
แม่อย่าโดนแล้วนิ่งครับน้องเดีย อายารานี่บอกว่าเดินเข้ามาเมื่อไหร่เนี่ยพร้อมออกแข้งครับ เนี่ยซ้ายหนักๆมา
อืม อืม
ปรับในตีเข่าขวา
เอาแล้วครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลัดใต้ปีกแล้วครับน้องเดีย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อายาลาแม่
หมดยก
หมดยกที่สามก่อนครับ
อ่ะตีขึ้นไป
สามเข่าเลยอ่ะ
เดี๋ยวมาชมกันต่อครับยกที่สี่
โอ้ย